I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะตอนนี้เราอยู่บนถนนพหลโยธินตรง เอ่อเขาเรียกว่าแยกแยกขัวแข้นะฮะทางเข้าสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะฮะ เพื่อจะไปดู เขาเรียกว่าอะไรฮะที่ดินประมาณเจ็ดไร่สองงานนะฮะ อ่าอยู่บ้านดูนะฮะลูกค้านะ เอ่อไม่ใช่อยู่บ้านดูดิ อยู่ตำบลริมกกบ้านใหม่แถวๆบ้านใหม่นะตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะ
ข้างใน
เอ่อเป็นเนื้อที่เจ็ดไร่สองงานนะฮะลูกค้า ไร่ละเจ็ดเอ่อไร่ละหกล้านบาทนะฮะลูกค้า ก็การเดินทางใช้ถนนพหลโยธินนะฮะหมายเลขหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวตรงไปตรงตลาดสดบ้านใหม่นะฮะ ก็แปลงนี้มีสิ่งปลูกสร้างนะลูกค้าเป็นกิจการร้านทำบล็อก เอ่อทำอิฐบล็อกนะฮะ เจ้าของเสนอขายเฉพาะที่ดินนะลูกค้านะ ไร่ละหกล้านบาทนะครับเจ็ดไร่สองงานนะส่วนกิจการบล็อกนี้ลูกค้าต้องไปคุยกับเจ้าของเองนะว่ารายละเอียดเป็นยังไงจะแถมไหมหรือว่า เอ่อจะซื้อกิจการเพิ่มนะฮะลองไปคุยกับเจ้าของดูนะครับผม
อีกหกร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่ง
เราเจอไฟแดงตรงนี้นะเป็นสามแยกไฟแดงเนาะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปนะฮะเป็นถนนไปเข้าสู่ถนนกลางเวียงนะฮะ เขาแยกไฟแดงอย่างนี้สันต้นเหลืองนะ
สันตะเปา
เอ่อเอ่อแยกสันต้นเปาเนาะบ้านสันต้นเปานะฮะ
ไม่ใช่สันตะเปาอยู่เนี่ย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกลางเวียง
ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปประมาณอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะลูกค้านะก็ถึงที่ดินนะฮะ อ่ะตรงเข้าไปเรื่อยๆนะบนถนน
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาหลังสี่แยกดักกี้แพ็คริส ทางด้านขวาไปยังกาสะลอง
อ่ะเลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะเขาเรียกแยกอะไร
อันนี้แยกกาบบ้านมัดนี่จะทำไมเต้เนาะ ที่บอกแยก
เลี้ยวขวาหลังสี่แยกดักกี้แพ็คริส ทางด้านขวาไปยังกาสะลอง
เออแยกปาตึง
เขาเรียกว่าแยกอะไร
แยกปาตึงดิ
แยกป่าตึงเลี้ยวไปอีกประมาณ แปดร้อยเมตร
ถนนกาสะลอง
บนถนน
ถนนกาสะลอง
ถนนกาสลองนะลูกค้านะ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อยู่ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ที่ดินอยู่ทางด้านขวามืออีกหนึ่งนาทีหรือห้าร้อยเมตรฮะบนถนนเส้นนี้นะอันนี้บ้านเนี่ยนี่
อันนี้เต็มบ้านเต็ม
เดี๋ยวนะกี่บ้านมีก่อน ถนนกาสลอง
ถนนกาสะลอง
ที่ดินอยู่ทางขวามือติดถนนเส้นนี้เลยนะลูกค้านะ ก็อีกหนึ่งนาทีสองร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ อ่านี่แถวใกล้ๆกับลุมมิตรนะ แค่ว่าขายลำไยอยู่หน้าบ้านอยู่ขวามือ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อ่ะถึงแล้วลูกค้านะแปลงนี้นะครับผม ติดถนนกาสลองนะฮะตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะเจ็ดไร่สองงานนะลูกค้านะ ติดถนนสามด้านนะฮะด้านนี้คือทางเข้า ชาปนกิจนะหมู่ห้าตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะ ตรงไปตรงนี้ก็อยู่โผล่บายพาสฝั่งตะวันตกฮะวัดห้วยปลากั้งนะฮะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นไงนะ มีโรงบล็อกเนี่ยนะลูกค้านะ นี่ฮะแปลงนี้ฮะเจ็ดไร่ถึงต้นไผ่ข้างหลังนู่นนะ โดนเดียวโดนเลยเนาะ พี่สวัสดีครับ มาพอตี
โอเค
ชี้ชี้แนวหน่อยอยู่ตรงไหน
อ่านี่นะลุง มุมนี้ รถต้น
สตุ้มอันนี้ติดถนนด้านนี้เนาะ
ถนน แล้ว แล้วก็ไปซื้อขึ้นไปกันเตะกันแดน ที่น้ำเนี่ยมด
ที่น้านี่กระแมนเด้อ
เอารถขึ้นเลย
อ๋อ
ง่ายๆ
ที่นานี้ก็ใช่นะลูกค้านะไร่ละหกล้านบาทนะลูกค้า นี่ครับลูกค้าที่นานี้ก็ใช่นะครับ คือสรุปง่ายๆเนี่ยแปลงนี้หน้ากว้างมากครับ เนี่ยตั้งแต่รั้วตรงนี้นะ ไร่ละหกล้านบาทนะลูกค้านะ เนี่ย ติดถนนเส้นถนนกาสลองครับลูกค้า ที่นาตรงนี้นะครับลูกค้าถึงโรงอิฐบล็อกนะฮะ นี่ฮะ ติดถนนใหญ่หน้ากว้างมากครับผมประมาณร้อยกว่าเมตรนะฮะลูกค้า อยู่ตำบลหมู่ห้าตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ใกล้กับ ตลาดสดบ้านใหม่นะฮะลูกค้า หน้ากว้างเป็นร้อยเมตรนู่นนะฮะ ไร่ละหกล้านบาทนะลูกค้า มีเจ็ดไร่สองงานนะฮะ มีด้านนาที่นาครึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็ลงอิฐบล็อกฮะ เรื่องกิจการนี้ อ่าราคานี้ไม่รวมกิจการนะลูกค้านะลูกค้าต้องไปคุยกับ เจ้าของเองฮะถ้ารวมกิจการนะ ด้านหน้าก็จะเป็นลูกค้าก็เป็นพวกขายกล้วยขายมีก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะ เหมาะมากความจัดสรรนะลูกค้าแปลงนี้นะ เจ้าของขายเองนะฮะ ติดถนนสามด้านนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในวิธีกัน แต่ที่นานระบบกันตกนี้ประมาณเมตรครึ่งลูกค้า เนี่ยถึงที่นานลูกค้า พร้อมกิจการ ลงบล็อกนะครับ
มันไปก็
อืมติดถนนเนาะ
เจ้าไม่ติดถนนสามด้าน
ด้านหลังก็ได้
เจ้านี่ไปเข้านี่
เดี๋ยวเข้าตังนี่เลยก่อนเนาะได้หมดเนาะไปขายได้หมดเนาะโอเค มาเดี๋ยวดูถนนด้านข้างกัน คือด้านหน้าติดถนนกาสลองฮะด้านข้างก็เป็นทางเข้าชำนักกิจสุสานหมู่ห้านะฮะ เนี่ยที่ดินก็ติดถนนเส้นนี้เช่นกันนะ เป็นโรงบล็อก อิฐบล็อกนะฮะ อันนี้ใช่หมดนะลูกค้านะ แต่กิจการอิฐบล็อกนี้นะฮะเจ้าของไม่ได้ขายกิจการนะฮะขายเฉพาะที่ดินนะลูกค้านะแต่เรื่องกิจการนี้ถ้าจะเรื่องคุย ว่าจะให้พร้อมกิจการมันก็มาคุยกับเจ้าของโดยตรงเลยนะฮะ ถึงนู่นนะฮะถึงข้างหลังนู่นนะฮะลูกค้า นี่กิจการลงบล็อกนะฮะ ถึงต้นกล้วยด้านหลังนู่นนะครับลูกค้า อันนี้คือบ้านพักคนงานนะฮะ ถึงต้นไผ่แนวต้นต้นกล้วยนี่ก็ใช่นะลูกค้านะ เหมาะมากครับสำหรับซื้อทำบ้านจัดสรรเนาะ เจ็ดไร่สองงานฮะ อยู่ใกล้ๆแหล่งสำคัญว่าก็โรงเรียนนะฮะอนุบาลเชียงรายนะฮะ คอนโดนะและตลาดสดบ้านใหม่นะฮะ ใกล้กับตัวเมืองเชียงรายนะฮะผม ตอนนี้เรามาอยู่ด้านในนะ เจ็ดไร่ประมาณเจ็ดไร่สองงานนะลูกค้านะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละหกล้านบาทนะลูกค้านะ อยู่บ้านหมู่ห้าตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ สรุปคือแปลงนี้ได้อ่าเป็นโรงงานบล็อกครึ่งหนึ่งเนาะและที่นาประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นที่ว่างเปล่านะฮะปลูกกล้วยไว้อะไรไว้นะฮะลูกค้า ใช่ทั้งหมดเลยนะลูกค้านะ ด้านหลังนี้ก็เป็นที่ถมแล้วนะลูกค้า ก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะเป็นโครงสร้างเฉยๆนะครับ ด้านหลังก็ปลูกกล้วยนะฮะ แปลงนี้ติดถนนสามด้านนะฮะด้านหลังด้านข้างและด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะ อันนี้ด้านหลังก็มีแนวกำแพงรั้วนะครับ เป็นที่ว่างไม่ได้ทำอะไรฮะด้านหลังนะ เหมาะมากสำหรับทำจัดสรรนะฮะหรือ โครงการใหญ่ๆนะซื้อเพื่อลงทุนธุรกิจฮะได้หมดโรงแรมอะไรได้หมดนะฮะ หน้ากว้างเป็นร้อยเมตรนะราคา กว้างขนาดเนาะ
แต่หม้อพี่
ฮะ
เป็นหม้อ ทำเขาคิดได้ขนาดนี้
เนาะ
มาจัดสรร
ถมถมแล้วบางส่วนเนาะ
มาจัดสรรก็ได้เนี่ย
จัดสรรก็ได้เลยเนี่ย
ครับหม้อน่ะ
ไร่ละหกล้านบาทนะลูกค้านะลองไปคุยกับราคากันเองนะฮะ ตอนนี้ทำการลงบล็อกอยู่นะฮะ นี่ก็เป็นลงบล็อกนะฮะตอนนี้เจ้าของทำกิจการลงบล็อกอยู่นะครับลูกค้า ที่นานี้ที่เห็นนี้ก็ใช่นะครับ เดี๋ยวเราผมจะมีภาพมุมสูงให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงนะแปลงนี้นะฮะ นี่คือผมอยู่ตรงที่นานะฮะที่ ที่ว่าจะขายนะฮะ ด้านหน้าติดถนน ดำลาดยางเลยนะฮะถนนกาสะลองนะฮะ ตรงไปก็จะไป วัดห้วยปะกั้งนะฮะ ไปพัดฝั่งตะวันตกนะฮะ โอเคชอบแปลงนี้ทักมานะฮะศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้านะศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ดเชียงรายขายที่ดินนะฮะ เดี๋ยวเรามีภาพมุมสูงให้ดูนะฮะ โอเคขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ อ่ะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยแปลงที่ขายอยู่ตรงนี้นะลูกค้านะ เนี่ยถนนด้านข้างนะฮะ ด้านข้างที่ตะวันตกนะฮะลูกค้า เนี่ยกิจการอยู่ตรงนี้นะ กิจการองค์บล็อกนะฮะ ทำบ้านจัดสรรนะสวยมากเลยแปลงนี้ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายด้านหลังนี้นะฮะนี่ยาวด้านหลังเนี่ยครับ อ่าเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะ ถนนกว้างนะฮะ อ่าชาปนกิจจะอยู่ตรงด้านหลังเลยนะฮะแต่มีถนนกั้นเนาะ เนี่ยไม่มีอะไรฮะมี ต้นมงต้นไม้กั้นไว้หมดแล้วฮะ มีถนนด้านหลังนะลูกค้านะ หน้ากว้างมากเนาะเดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้คือเดี๋ยวเลี้ยวออกถนนเดิมนะ อยู่หมู่ห้าตำบลริมกกนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ติดถนนสามด้านนะลูกค้านะ นี่ก็ขายสองไร่
ได้ถามไหม
ถนนนี้จะเวียนหากันออกหมดเลยนะลูกค้า แต่เส้นนี้ไม่ไม่ไม่ติดนะ ติดแค่สามด้านนะฮะ ก็ไร่ละหกล้านบาทนะฮะเจ็ดไร่สองงานนะฮะลูกค้า ก็สำหรับที่ใครกำลังมองหาธุรกิจจัดสรรหรือธุรกิจอะไรนะก็ลองดูนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก็ที่ดินของเราอยู่ทางซ้ายเนาะเลี้ยวขวาออกถนนพหลโยธินนะฮะแล้วก็ตัวเมืองเชียงรายนะฮะ โอเคชอบแปลงนี้ทักมานะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้านะฮะศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ดเชียงรายขายที่ดินนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ